ลี่ไช่หัวยืนรออยู่พักหนึ่งก็ทนรอไม่ไหว จึงเดินอ้อมไปด้านหลังร้านที่ครอบครัวของลี่หลิวกำลังตั้งแผงขายของอยู่ ด้วยความหงุดหงิด มันจะอะไรกันนักหนา แค่จะเข้าไปดูสักหน่อย ว่าพวกเขาขายอะไรกันทำมาเป็นต้องต่อแถวเรียงคิว เหตุใดเจ้าสองต้องทำให้เรื่องมันวุ่นวายด้วย เจ้าสอง ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของลี่ไช่หัวทำให้ครอบครัวของลี่หงหันหลังกลับไปดู รวมถึงสือไทย ท่านย่าพูดนี้ไม่รู้เวล่ำเวลาเอาเสียเลย นางส่งเสียงกึกก้อง เหมือนไปกินรังแตนมา จนลูกค้าที่มุงต่อแถวกัน หันไปมองนางอย่างสงสัยว่ายายแก่นี่เป็นอันใด ท่านแม่ ลี่หงและหวังลู่ก้มหัวทำความเคารพนางอย่างจนใจ ท่านแม่จะพูดดีๆก็ได้ เหตุใดต้องทำเสียงดังให้ผู้คนสนใจกันด้วยนะ หวังลู่ได้แต่คิดอย่างจนใจ เฮ้อ พวกเจ้าทำอะไรมาขายล่ะ เจ้าไม่คิดจะให้แม่ผู้แก่ชราคนนี้ได้กินบ้างหรือ ลี่ใจหัวได้กลิ่นที่ชวนหิวจนท้องไส้ปั่นป่วน จึงตะเบงเสียงถามอย่างไม่พอใจ เห็นข้าแล้วแทนที่จะเรียกข้า แล้วรีบตักอาหารให้ นี่กระไรทำเป็นตกใจเหมือนเห็นผี แถมสะใภ้รองหันมาทำเป็นก้มหัวให้หน่อย เดี๋ยวก็รีบหันกลับไป หรือนางไม่เห็นหัวงอกหัวดำเช่นข้าอยู่ในสายตาของนางเลย จี้จีจี ดูเถอะ ข้าอุตส่าห์เดินมาหา ดูนางลูกสะใภ้คนนี้สิ ทำเป็นหันหน้าหนี เจ้าไม่อยากที่จะต้อนรับข้าสินะ ทั้งลูกของเจ้าพอเห็นว่าเป็นข้า พวกมันกลับรีบหันหลังให้ข้าเช่นนี้ นี่มันหมายความว่าเช่นไร ลี่จงรีบบอกให้ชายสามคอยดูแล และรับอีแปะไปก่อน ส่วนเขาจะรับหน้าท่านย่าเอง ก่อนที่จะรีบเดินมาพยุงหญิงวัยกลางคน แล้วถามว่าท่านอยากกินอะไร ท่านแม่ ตอนนี้ครอบครัวข้าทุกคนกำลังยุ่งอยู่ แต่ข้าจะดูแลท่านแม่เอง ท่านอยากทานอะไรหรือขอรับ เห็นแก่ที่เจ้ายังรู้ความอยู่ที่มาดูแลข้า งั้นเจ้าก็เอาปลาทอดมาสัก3-4ตัว แล้วเอาไอ้ผัดที่นางผัดผัดอยู่นั่นแหละ มาอย่างละ4-5กระบอก ลี่จงถึงกับพูดไม่ออก นี่ท่านแม่จะเอาอาหารมากถึงเพียงนี้เชียวหรือ ลี่หลิวได้ยินอย่างชัดเจน นางถึงกับเคาะกระทะแรงๆอย่างหมดความอดทน จนหวังลู่บอกให้นางทำเบาๆ ประเดี๋ยวกระทะจะพังเอาได้ มันยิ่งราคาแพงมากอยู่ด้วย ลี่หลิว ลี่หลิวกระซิบเบาๆ ก่อนจะตั้งใจทำงานของตนต่อ ท่านแม่ขอรับ ลูกค้าสั่งปลาทอดเกลือและอาหารไว้แล้ว ตอนนี้ปลาไม่มีแล้วขอรับ ส่วนอาหารข้าให้ท่านได้มากสุดแค่2กระบอกเท่านั้น ลี่หงกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนที่จะเอ่ยปากพูดไป เขาไม่เคยปฏิเสธท่านแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นครั้งแรกที่เขากัดฟันพูดออกไปเช่นนั้น เพราะลูกค้าส่วนมากก็จับจองและจ่ายเงินไว้แล้ว หากจะคืนก็กระไรอยู่ มันทำไมจักไม่ได้ ก็นี่ไงเล่า นางเดินไปข้างหลังลี่จง ผลักให้เขาหลบไปด้านข้าง แล้วชี้นิ้วที่อาหารที่วางเรียงรายกันอยู่อย่างฉุนเฉียว สะใภ้ใหญ่ เจ้ามานี่เดี๋ยวนี้ ลี่ชัยหัวตะโกนเสียงดังเรียกคนมาช่วยนางตักข้าวปลาอาหาร ตักอันนี้ใส่กระบอกไม้ไผ่สัก 4-5 กระบอก อันนี้ด้วย ห่อปลาไปด้วย เอามา5ตัวเลย ลี่ชัยหัวสั่งสะใภ้ใหญ่ที่เดินเบียดฝูงชนมาอย่างยากลำบาก แล้วเร่งรีบให้นางตักกับข้าวด้วยกลัวว่ามันจะหมดก่อนตน ท่านแม่ขอรับ ปลาพวกนี้ถูกขายไปแล้วนะขอรับ ลี่ชัยหัวหันหลังมา แล้วสะบัดมือที่ลี่หงพยายามจะหยุดนางไว้ เจ้ามันยังไงกันแน่ เจ้าจะปล่อยให้ข้าอยู่อย่างอดๆอยากๆ ทั้งที่เจ้ากินอิ่ม อยู่ดี กินดีงั้นหรือ ลี่ชัยหัวไปบอกสะใภ้ลี่ว่าให้รีบตักอาหารไว้ แล้วใส่มันเต็มๆกระบอกหน่อย ก่อนจะหันมาต่อว่าเจ้าสอง แล้วชี้มือชี้ไม้ด่าครอบครัวเจ้าสองที่เนรคุณ ไม่รู้จักเผื่อแผ่ตระกูลผู้เป็นมารดา จนชาวบ้านที่พากันจับจองอาหารและจ่ายเงินไปแล้ว พากันโห่ร้องโวยวาย พวกเจ้าอย่ามาสร้างปัญหา ข้าแค่มาเอาอาหารที่บุตรข้าทำไปกิน อย่าได้มายุ่งเรื่องครอบครัวเสียดีกว่า พวกเจ้าหุบปากแล้วอยู่เงียบๆไปซะ นางลี่ใช่หัวที่กำลังเดือดดาลระบายอารมณ์ใส่ผู้คนที่กำลังยืนล้อมร้านของเจ้าสองอย่างไม่ไหวนา จนพวกชาวบ้านพากันด่านางว่าไม่รู้จักรอคอย ทั้งที่พวกเขามายืนรออยู่นาน แต่นางกลับมาฉกของที่พวกเขาจ่ายเงินไปแล้วอย่างหน้าด้านๆ ลี่ชัยหัวหน้าแดงหน้าดำระบายโทสะออกมา นางจับได้ตะหลิวของกระทะทอดปลา แล้วขว้างใส่ลูกค้าของครอบครัวลี่หลิวจนพวกเขาโอดครวญ สมควรแล้ว กล้าดีอย่างไรมาว่าข้าหน้าด้านแย่งของพวกเจ้ากัน นี่มันของลูกชายข้า ข้าจะหยิบจับเอาอะไรมันก็เป็นเรื่องของข้า ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้า ชาวบ้านที่จ่ายเงินแล้วยังไม่ได้ของต่างพากันขอเงินคืนกันยกใหญ่ ลี่หลิวโมโหจนควันออกหูทว่าได้ลี่จงมาคอยห้ามปรามไว้ ท่านแม่ยังคงผัดอาหารอยู่หน้าเตาไฟ เพราะไม่สามารถวางมือได้ กลัวไฟจะไหม้กระทะ นางจึงทำได้เพียงทำให้มันเสร็จๆไป สือไท่มองเหตุการณ์ข้างหน้าแล้วหันมองหน้าน้อยๆที่โมโหจนเลือดขึ้นหน้าอย่างห้ามไม่ได้ ถ้าเป็นเขา เขาคงจะสั่งคนมาทำให้นางหุบปากแล้วไปทำปุ๋ยเสีย แต่นี่เป็นเรื่องในครอบครัวของแม่นางน้อย เขาจึงทำได้แค่เอามือปิดหูน้องเล็กลี่เฉิน แล้วดันเขาเข้ามากอดไว้ อย่างกับต้องการจะปกป้องเขาจากเรื่องที่เด็กไม่ควรจะได้ยิน ชาวบ้านได้เงินคืนพากันแยกย้าย ลี่หงหน้าชาจนมิกล้าพูดอันใด ทำได้แต่กล่าวขอโทษขอโพยลูกค้าไปทั้งแบบนั้น ท่านแม่พ่อเธอเจ้าค่ะ ลูกค้าหนีหายไปหมดแล้ว ลี่หลิวเห็นว่าท่านแม่ใกล้จะทำเสร็จแล้ว จึงรีบบอกให้นางวางมือ นางยกอาหารชุดสุดท้ายเทลงหม้อกระทะ จึงหายใจเข้าให้เต็มปอด ก่อนจะหันไปยิ้มบางๆให้ท่านย่าที่เหมือนกินดีหมีมา ท่านแม่ ท่านได้อาหารแล้ว ส่วนพวกเราก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วเจ้าค่ะ หากท่านไม่ว่าอะไร ช่วยหลีกทางให้พวกเราได้เก็บของด้วยนะเจ้าค่ะ อะไรกัน พวกเจ้าหยุดขายแล้วหรือ งั้นเนื้อวัวที่หั่นนี้ข้าขอนะ อาหารที่เจ้าเพิ่งทำเสร็จนั่นก็ด้วย ลี่ชัยหัวสั่งให้สะใภ้ใหญ่ตักอาหารเพิ่มทันที เมื่อได้ยินว่าพวกเขาจะเก็บของกลับบ้าน ในเมื่อไม่ขายแล้วข้าก็จะเอาอาหาร และเนื้อนี้กลับไปบ้านเอง ลี่หงมองหน้าภรรยา แต่ไม่ได้พูดอันใดออกมา ได้แต่พากันเก็บพวกเตา กระทะ และเครื่องปรุงขึ้นรถม้า ส่วนของที่เหลืออยู่ ผัก ปลาทอด และอาหาร ท่านบอกสั่งให้สะใภ้ใหญ่ตักใส่กระบอก พวกหน่อไม้ก็ห่อใบบัวจนเสร็จ ท่านแม่ ข้าเก็บของเสร็จแล้ว ขอตัวกลับก่อนนะขอรับ พวกข้าต้องขึ้นไปตัดไม้ไผ่มาทำกระบอกต่อ ลี่หงกล่าวอย่างสุขุม อย่างไรเสียแม่ก็ยังเป็นแม่อยู่วันยังค่ำ อาหารวันนี้ถูกขายไปมากกว่าครึ่ง ทำให้พวกเขาพอยิ้มได้อยู่บ้าง วันนี้เจ้าขายได้มากพอตัวเลยนี่ ไหนล่ะ เงินที่ขายได้เอามาให้ข้าเสีย ลี่ใช่หัวแบมือด้วยใบหน้านิ่งเฉย เพราะหมดแรงกับการทะเลาะกับพวกปากหอยปากปูไปมาก กว่าพวกมันจะยอมแยกย้ายกันไปได้ นางก็ต้องใช้พลังในการส่งเสียงไปมากจนรู้สึกเจ็บคอ รีบๆเอามาเสียข้าจะกลับบ้านแล้วลี่ชัยหัวตะคอกใส่ลี่หงพร้อมกับง้างมือ ยกขึ้นทำท่าเหมือนจะตบเขา ลี่หงที่เคยถูกทุบตีก็ทำได้แค่ส่งถุงเงินที่เพิ่งขายได้ให้กับท่านแม่ไป ดีที่ลี่หลิวบอกท่านพ่อว่า5 ตำลึงนั้นนางจะขอเก็บไว้เอง ท่านย่าจึงได้ไปเพียงแค่เงินของวันนี้ ท่านย่า ท่านรับไปเถอะเจ้าค่ะ ลี่หลิวเดินออกไปหาท่านย่าแล้วยื่น3 ตำลึงเงินให้ท่านไป เจ้าพวกนี้ถือว่าขายได้มากสิท่ายังอุบอิบเงินไว้อีก คืนให้ข้าตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง ต้องให้ข้าตามมาทวงถาม จนพวกชาวบ้านว่าข้าหน้าไม่อาย พวกเจ้านี่ก็จริงๆเลย ลี่ชัยหัวได้เงินมาอีก3 ตำลึงเงิน รวมกับของเก่าอีก2 ตำลึงเงินกับอีก600กว่าอีแปะ แต่นางก็ไม่คิดที่จะคืนส่วนต่างให้พวกเขา จึงบอกให้สะใภ้ใหญ่รีบเก็บของแล้วกลับบ้านกัน สะใภ้ใหญ่หอบหิ้วของอีลุงตุงนาง แล้วหันมามองพวกเขาอย่างพอใจ ลูกแม่ เหตุใดเจ้าถึงยอมมอบเงินให้ท่านย่าไปเร็วเช่นนั้นล่ะ เมื่อทุกคนขึ้นรถลากและออกจากตลาดมา หวังลู่ที่กอดเจ้าเล็กอยู่ถามขึ้นท่ามกลางความเงียบ ที่มีเพียงเสียงไม้ที่ดังกุบกับกุบกับมาตามทาง ข้าจะย้ายเข้าเมืองหลวง ข้ามิอาจทนอยู่ต่อไปได้แล้ว จึงมอบคืนให้ท่านไปจบๆ ท่านจะได้ไม่คอยทวงถามอีกแล้ว ก็นะ เราก็มีที่ทางที่สือไทบอกว่าจะให้เช่าแล้วนี่เจ้าค่ะ เราย้ายไปวันนี้กันเถอะเจ้าค่ะ ขืนอยู่ต่อท่านย่าต้องหาทางให้เรากลับไปช่วยงานอีกตามเคยแน่ ข้าไม่กลับนะ ข้าไม่กลับ ข้าจะไปเมืองหลวงกับท่านพี่สื่อไทย ลี่เฉินเขย่าแขนผู้เป็นแม่อย่างระทมใจ หากเขากลับไปคงได้กินแต่น้ำข้าวต้มอีกเป็นแน่ ได้ ข้าจะพาทุกคนไปเมืองหลวงกัน ม้าก็มีแล้วไม่ต้องเดินทางให้เมื่อยแล้ว ไปก็ไป ลี่หงได้ยินเสียงของบุตรชายที่ร้อนรนจนเขาก็อดคิดไม่ได้ หากท่านแม่ไม่ยอมเลิกราวีเช่นนี้ ครอบครัวของเขาก็คงอยู่เป็นสุขอีกไม่ได้แล้ว แถมยังไม่สามารถไปขายของที่ตลาดที่มีท่านแม่คอยมาแบ่งปันเช่นนั้นได้อีก จึงได้ตัดใจลาจาก ห่วงก็แต่พ่อแม่ที่แก่ชรา ถึงท่านจะพูดไม่ดี แต่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ สักวันข้าจะต้องกลับมาตอบแทนบุญคุณ จริงหรือขอรับ เย่ ลี่หลิวลุกขึ้นยืนกระโดดไปมา จนท่านแม่ต้องรีบคว้าไว้ กลัวเขาจะตกรถม้าเอา สือไทยิ้มมุมปากน้อยๆ แล้วแอบมองแม่นางน้อย ดูเหมือนว่าแม่นางน้อยผู้นี้จะเป็นคนที่คอยผลักดันครอบครัวอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ว่านางจะชี้ไม้เป็นนก ครอบครัวก็จะเห็นว่ามันเป็นนกตามที่นางบอกเสมอ นี่แหละเหมาะสมกับข้าเป็นที่สุด นางใคร่คิดใคร่ทำอย่างรอบคอบ และวางตัวได้อย่างเหมาะสม ถึงนางจะโมโห แต่นางก็ยังสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ดีจริงๆที่นางไปกับข้าในวันนี้ และเมื่อนางไปถึงที่นั่น ข้าต้องทำตัวให้ว่างหน่อย จะได้เที่ยวไปเที่ยวมาหานางได้บ่อยขึ้น ท่านพ่อ รถม้าคันเดียวมันไม่พอหรอกนะเจ้าขา ทั้งของทั้งคน ท่านควรหารถม้าอีกสักคันที่สามารถเช่าทั้งคนขับ และรถม้าไปด้วยจะได้สะดวกขึ้นมาหน่อย ถ้าจะให้ดีต้องเป็นแบบที่มีหลังคา หากเดินทางช่วงบ่ายข้าได้ถูกย่างตายก่อนแน่เจ้าค่ะ เด็กคนนี้ใครเขาให้พูดถึงเรื่องอัปมงคลเช่นนั้นกัน วังลู่อย่าเอ็ดลูกเลย ที่นางว่าก็จริง กว่าจะถึงเมืองหลวงก็ต้องใช้เวลากว่า2 วัน หากเราจะเก็บข้าวของไปด้วย ก็ต้องใช้รถลากเพิ่มอีกคันอย่างที่ลูกว่านั่นแหละ มันก็ใช่ ข้าเพียงไม่อยากให้นางพูดเช่นนั้น เอาเถอะเอาเถอะ ข้าจะลองหาวิธีดู ลี่หงรีบเร่งเดินทางจนถึงบ้าน พระอาทิตย์คืนก็เริ่มโผล่แสงเจิดจ้า จนเขาต้องรีบเข้าเมืองไปกับสื่อไทย และลี่เฉินน้องเล็ก เพื่อไปหาดูว่ามีที่ใดบ้างที่เขารับว่าจ้างขนของไปส่งในเมืองหลวง พี่ใหญ่แอบเดินมาถามน้องรองว่าทำไมไม่แอบเอาของใส่ไว้ในมิติไปเลยจะได้สบาย และข้าวของเครื่องใช้จะได้ไม่เสียหาย ลี่หลิวยิ้มบางก่อนจะเงยหน้าถามพี่ใหญ่ว่า ท่านว่าหากทุกคนเห็นข้าวของหายไป พวกเขาจะถามหาหรือไม่เล่า ลี่จงจึงเงียบปากแล้วไปให้อาหารม้าตามที่ลี่หลิวบอก ถึงจะมีมิติแต่ก็ไม่สามารถใช้มันได้อย่างเปิดเผย ต้นกุหลาบและต้นมะพร้าวถูกปลูกไว้ในมิติแล้ว พวกน้ำมันหอมต่างๆก็เช่นกัน จะมีก็แต่พวกเครื่องปรุง หม้อ กระทะ ตุ่มน้ำ เสื้อผ้า และของใช้ที่จำเป็นอีกมากมาย นี่ก็แทบจะไม่มีที่ให้วางแล้ว หากโชคดีและได้รับรถม้าที่มีหลังคาบังแดด คงจะดีไม่น้อย แต่รถลากแบบนั้นคงราคาแพงน่าดู แถมเราต้องใช้คนขับด้วย ท่านพ่อคงไม่ทุกข์ใจจนตรอมตรมหรอกกระมัง จากนั้นก็ตัดภาพณตัวเมือง ขอบใจเจ้ามากที่ยอมควักค่าเดินทางให้กับพวกเรา ลี่หงเริ่มพูดกับสื่อไทยอย่างเป็นมิตร ข้าจะต้องเดินทางไปที่เมืองหลวง การหารถม้านั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วขอรับ สื่อไทยตอบอย่างมีสัมมาคารวะ ทุกถ้อยคำล้วนมีเหตุผล ทำให้เขาดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ลี่หงไม่ยักรู้มาก่อน การจ้างวานรถม้าไปเมืองหลวงจะต้องใช้จ่ายถึง3 ตำลึงเงินเลยทีเดียว เถ้าแก่โรงม้าอ้างว่า หากจะไปถึงเมืองหลวงต้องใช้2 คนขับถึงจะยอมไป และเขาจะไม่ยอมลดแม้แต่อีแปะเดียว เขาที่มีเพียง2 ตำลึงเงินถึงกับหน้าถอดสี ดีที่เขาพาสือไท่มาด้วย เพื่อแยกออกจากลี่หลิว จึงได้รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ ท่านพ่อท่านพ่อ มีรถม้าตามเรามาคันหนึ่ง รถคันใหญ่มากเลยนะขอรับ มีหลังคาสานไม้ไผ่มุงไว้ด้วยนะขอรับ ข้าจักได้นั่งรถม้าคันนั้นหรือไม่ขอรับ ดูม้าของพวกเขานั่นสิ ตัวใหญ่และบึกบึนกว่าม้าของเรามากนัก มันต้องวิ่งได้เร็วมากแน่ๆเลยล่ะขอรับ ลี่เฉินที่ตื่นเต้นกับการเดินทาง เห็นอะไรก็ชวนคุยไปเสียหมด ซือไทจึงใช้โอกาสนี้ถามเขาว่า หากไปที่เมืองหลวงเจ้าจะไปเรียนที่ใด ครอบครัวเจ้าจะทำอาหารขายเช่นเคยไหม ทำให้เจ้าเล็กที่ชอบคุยอยู่แล้วพูดจ้อไม่หยุดตลอดทาง เรียกได้ว่าที่เสียงของเขาเริ่มแหบแห้งอาจเป็นเพราะสิ่งนี้ แสงแดดรำไรตอนเช้าทำให้การเดินทางไปยังเมืองค่อนข้างไม่ร้อนนัก ผิดกับขากลับที่แดดร้อนอบอ้าว หากต้องเดินทางอาบแดดแบบนี้ตลอดทั้ง2 วัน ลูกสาวข้าคงได้โวยวายไปสุดทาง ยังดีที่มีรถม้าที่มีหลังคาแถมค่อนข้างใหญ่กว่ารถม้าบ้านเรา รับงานว่าจ้างครั้งนี้ ถึงจะมีคนขับมาด้วย2 คน นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร อย่างน้อยๆยังมีคนคอยช่วยข้าเปลี่ยนมือเช่นสื่อไทยอยู่ ช่วงที่ข้าเดินหาร้านจ้างวาน สื่อไทยก็สามารถบังคับรถลากได้อย่างชำนาญ ข้าไม่สามารถดูถูกคนในเมืองหลวงได้เลยจริงๆ เมื่อรถม้า2 คันมาถึงก็เป็นช่วงเกือบ10 โมงเช้า ยังดีที่ก่อนออกเดินทางไปในตัวเมือง แม่สาวน้อยเอามันเผาใส่รถม้ามาให้ด้วย จึงช่วยให้อิ่มท้อง แต่พอมาถึงบ้าน เจ้ากรรมนายเวรของสื่อไทยก็เริ่มประท้วงโวยวายเสียงดัง จนลี่เฉินกลั้นขำไม่ไหว เอาเถอะ ท้องหิวก็ต้องร้องบ้างเป็นธรรมดา นี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่มิอาจปกปิดได้ ท่านพี่ใหญ่ ข้ากลับมาแล้วขอรับ เสียงจื่อเจ้วที่คุ้นเคยดังมาก่อนที่รถม้าจะมาถึงเสียอีก น้องเล็กของเขานี่มีพลังเสียงที่น่าอัศจรรย์เสียจริง มาแล้วหรือ ลี่หลิวที่เตรียมอาหารไว้รอยืดคอชะเง้อดูน้องเล็ก ยืนโบกมือไปมาด้วยใบหน้าระรื่น ต่อจากรถของท่านพ่อ ก็มีรถลากอีกคันที่มีหลังคามุงตามมาด้วย ลี่หลิวยิ้มกว้าง ดีที่นางบอกให้ท่านพ่อเลือกรถม้าที่มีหลังคา หากไม่บอกไม่แน่ว่าอาจได้รถม้าขนส่งธรรมดาเป็นแน่ ก่อนหน้านั้น ท่านลุงฉุยที่พาเด็กๆมาเล่นกับลี่เฉินตกใจ เมื่อรู้ว่าครอบครัวลี่จะย้ายไปอยู่เมืองหลวง ทว่าเขาก็พอได้ยินมาบ้างว่า แม่ของลี่หงนั้นคอยวนเวียนเรียกร้อง และทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวลี่หงกลับไปบ้าน แต่นางใช้วิธีที่ไม่ถูกเอาเสียเลย ข้ายังได้ยินมาอีกว่า ตอนที่พวกเขาอยู่บ้านใหญ่ก็ถูกใช้งานอย่างหนัก ถึงกระนั้นแล้วยังไม่ยอมแบ่งข้าวปลาที่เหมาะสมให้พวกเขาเลยด้วยซ้ำ ข้ากลับดีใจที่พวกเขาคิดจะย้ายจากไปเสียที ลุงฉุยรู้ว่าการเดินทางนั้นเหนื่อยล้า แถมต้องทนแดดทนฝน เมื่อรู้ว่าบ้านลี่หงมีรถม้าแล้ว จึงกลับไปนำไม้ไผ่สานมาให้ลี่หงเพื่อทำที่บังแดดบังลมให้พวกเขา ระหว่างการเดินทาง ส่วนเด็กๆก็ปล่อยให้ช่วยหวังลู่เก็บมันหวานสองแปลงที่เขาเคยปลูกไว้ ลี่จงเตรียมกระบอกไม้ไผ่ที่ใหญ่และยาวไว้หลายสิบอัน ตามที่น้องรองบอก หลังจากลี่หลิวเอาเขาไปทิ้งไว้ในมิติให้รดน้ำต้นไม้เก็บผัก และเติมน้ำใส่กระบอก และเตรียมแตงโมที่ผ่าไว้ก่อนหน้า เพื่อนำออกมาด้วย ท่านพี่รอนานไหมเจ้าขา ลี่หลิวที่เก็บผ้าของทั้งสามคนพี่น้องเสร็จ จึงรีบเข้ามารับท่านพี่ออกไป พาข้าออกไป เมื่อออกจากมิติ นางมองกระบอกน้ำที่เตรียมไว้นับสิบอย่างพอใจ ไหนจะผัก ฟักทอง แตงโม และมะเขือเทศลูกใหญ่นี่อีก หากว่ามะพร้าวนางโต คงมีน้ำมะพร้าวเย็นๆให้จิบตามทาง พอคิดขึ้นมาได้ หน้าหนาวที่มีหิมะตก หากนางนำน้ำใส่ถังแล้วปล่อยให้มันแข็งตัวเป็นก้อน แล้วนำมาเก็บไว้ในมิติที่กว้างใหญ่นี้แล้วล่ะก็ นางจะมีน้ำแข็งก้อนไว้กินได้ตลอดปีเลยทีเดียว พอคิดเช่นนั้น นางก็เผลอคิดชั่วร้ายออกมาทางใบหน้า จนพี่ใหญ่ที่เห็นแล้วต้องแอบขนลุกซู่ กลับมาตอนปัจจุบัน ลี่หลิววางอาหารที่โต๊ะเรียงรายจนเต็ม มีทั้งแกงปลาใส่หน่อไม้ ปลาทอดเกลือ ผัดผักกาดขาวใส่หมู หมูตุ๋นน้ำแดงที่นางเพิ่งลงมือทำสดใหม่ จึงเรียกครอบครัวตน สื่อไทย ลุงฉวีกับหลานๆ และคนขับอีกสองคนมานั่งทานด้วยกัน ขอบคุณขอบคุณ อาหารวันนี้อร่อยมาก พวกข้าจะทำให้เต็มที่ ข้าจะช่วยผลัดเปลี่ยนขับรถม้าของท่านด้วย หากท่านรู้สึกเมื่อยล้า ให้บอกพวกข้าได้ ชายหนุ่มที่อายุราวๆ20กว่าปียิ้มแย้มอย่างจริงใจ เขาไม่เคยพบเจอแบบนี้มาก่อนเลย หากเป็นที่อื่นๆ พวกเขาจะให้ช่วยยกของและออกเดินทางเลย ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาจะเตรียมพวกมันโถไปด้วยเพื่ออุ่นกินตามทางเพียงเท่านั้น แต่พอมารับงานนี้ทำให้พวกเขาใจชื้นขึ้นมามากเลยทีเดียว บางครั้งการเดินทางต้องเจอกับหลายๆสถานการณ์ บางก็นายจ้างขี้บ่น ขับช้าก็ว่า ขับเร็วก็ด่า จนพวกเขาทำแค่หน้าที่ของตน แต่นายจ้างในครานี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย ถึงพวกเขาจะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา แต่พวกเขาก็มีน้ำใจและให้เกียรติพวกข้าเป็นอย่างมาก เฟยอีและเฟยเหยียนสองพี่น้องที่รับจ้างครานี้ได้รับการต้อนรับอย่างดี หลังจากที่ชายหนุ่ม ลุงฉุย และสื่อไทยช่วยติดที่บังลมใส่รถม้าบ้านลี่หงเสร็จ ก็ช่วยกันขนของขึ้นรถลาก คันรถของท่านพ่อใส่พวกตุ่มน้ำ หม้อ กระทะ ถ้วยชาม พร้อมด้วยเครื่องครัวต่างๆ โดยใช้ฟางจากบ้านของท่านลุงฉุย มัดแล้วคล้องพวกมันอย่างแน่นหนา รถลากของเฟยอีและเฟยเยียนมีเพียงพวกผ้าห่ม และที่นอนพร้อมกับเสื้อผ้าอีกไม่มาก ภาระหนักคงตกไปที่ม้าของลี่หลิว พวกเขาบอกว่าสามารถเอาของหนักมาใส่รถลากของพวกเขาได้ เพราะม้าของพวกเขาค่อนข้างแข็งแรงกว่า แต่ลี่หลิวกลับบอกว่าไม่เป็นไร หากมันเหนื่อยก็ให้พวกมันพักเสียหน่อยก็ได้แล้ว